สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซี ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันศุกร์ที่ 12 นะคะ สิงหาคมนะคะ พศ 2565 นะคะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันที่ 12 นะคะ วันแม่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะนะซื้อพวงมาลัยนะคะ ไปไหว้คุณแม่นะคะ ขอพรจากคุณแม่กันด้วยนะคะ มาดูนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ชาววันอาทิตย์ไพ่ The Empress เลยนะคะ เป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์นะคะนะ The Empress นี่เรียกว่าเป็นผู้หญิงที่ใจดีใจบุญมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ รายล้อมไปด้วยเรียกว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์กินทานอาหารขนมนมเนยนี่ชาววันอาทิตย์ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะ แล้วชาววันอาทิตย์นะคะ The Empress นี่ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์นะคะ The Fool นะคะ The Fool มีดวงของการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เดินทางไปพักผ่อนไปตากอากาศ เดินทางไปในสถานที่ไกลน้ำใกล้ทะเลนะคะ The Fool เรียกว่าวันนี้ชิลๆลันลานะคะนะ ชีวิต happy มีความสุขนะคะ The Fool จะได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามา มีสิ่งใหม่ๆ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยนะคะ Wheel of Fortune นะคะ แต่บางคนนี้หมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้ให้กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากในหนังสือหนังหาหรือว่าจากโลกออนไลน์นั่นเองนะคะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ความดวงดีความโชคดีโอกาสดีๆ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ หรือ Wheel of Fortune บางคนจะเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินนะคะที่ดินการเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนเป็นพ่อค้าคนกลางนะคะ บางคนอาจจะกำลังมองหาที่ดินอยากจะซื้อที่ดินนะคะ มาปลูกบ้านมาทำห้องเช่านะคะ มาสร้างคอนโดอพาร์ตเมนต์นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีนะคะ รวมถึงไพ่ The Fool นะ บางคนนะคะ เรียกว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับงานภาษา งานไกด์ งานเดินทางงานนะคะ งานแฟชั่น งานเสื้อผ้าก็ได้นะ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับพวกเรียกว่าของกินนะคะนะของกินเนี่ยพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ เรียกว่าของกินอาหารนะคะนะทำไร่ทำสวนนั่นเองนะคะ บางคนมีธุรกิจเป็นของตัวเองวันนี้ออเดอร์จะเยอะออเดอร์จะปังนะคะ การงานมั่นคงดีนะคะ ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ได้เพื่อนได้มิตรที่ดีได้โอกาสดีๆด้วยนะคะ ส่วนการเงินชาววันอาทิตย์นะคะ วันนี้มีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ หรือว่าเดินทางนี่เราจะมีโชคนะคะ ชาววันอาทิตย์นะ เรียกว่าการเงินชาววันอาทิตย์หาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะวันนี้การเงินอาจจะหมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนยนะคะหรือว่าหมดไปกับการเดินทางการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะความรักโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะวันนี้บางคู่บางคนมีดวงของการได้พาครอบครัวพาคนรักนะคะไปทานข้าวนอกบ้านนะคะไปพักผ่อนร่วมกันนั่นเองนะคะรวมถึงถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ายังเช็คเรตติ้งอยู่นะคนโสดยังโสดอยู่นะคะอาจจะมีคนคบมีคนคุยนะคะแต่อาจจะสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะหรือใครที่กำลังคบศึกษาดูใจกันอยู่ก็เรียกว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ในเรื่องของความรักด้วยนะคะคนมีคู่มีดวงของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดมีสมาชิกใหม่เพิ่มนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันอาทิตย์ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการลื่นการหกล้มอาจจะเกิดการฟกช้ำดำเขียวเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะไพ่พระสังฆราชไพ่พระสังฆราชนี่บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปไหว้พระนะไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่หรือบางคนนะคะอาจจะมีเรื่องของเหมือนที่หมอฟ้าบอกเนาะการเรียนรู้หนังสือหนังหาตำรับตำราภาษาสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะไพ่พระสังฆราชเป็นไพ่ที่ดีเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะตัวเลขนำโชคนะคะจากหน้าไพ่ในวันนี้มีเลข5มีเลข3มีเลข0และเลข0นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ชาววันอาทิตย์นะขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะเรียกว่าวันนี้เนาะเรียกว่าท่านจะให้พรที่ดีที่สุดและพรจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นพรที่ประเสริฐที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์นะคะ ชาววันจันทร์นะคะอัศวินถ้วยนะคะอัศวินถ้วยนี่เรียกว่าเป็นคนใจดีนะเป็นคนใจดีมีน้ำใจเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะแต่บางครั้งเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนะเซนซิทีฟง่ายนะคะ อัศวินถ้วยจะได้กัลยาณมิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีเข้ามาด้วยนะคะสี่เหรียญช่วงนี้จะทำอะไรต้องรอบคอบนะคะจัดการวางแผนให้ดีเพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเองนะคะสี่ดาบนะคะหน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างอาจจะดูหยุดชะงักหรือว่าอยู่ในช่วงของการรอคอยรอเวลาและรอโอกาสนั่นเองนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเสนองานยื่นโปรเจกต์ให้กับหัวหน้านะคะอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการอนุมัติจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะเรียกว่าการงานมั่นคงดีนะคะชาววันจันทร์วันนี้มีดวงของการได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลด้วยนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ คนในบ้านนะคะนะคนในครอบครัวนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องเรียกว่าไม่สบายเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเกิดการป่วยเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ การเงินชาววันจันทร์นะคะเรียกว่ารู้จักรอบคอบมากขึ้นนะช่วงนี้รู้จักเก็บประหยัดอดออมมากขึ้นนะคะการเงินเรียกว่าเอาตัวรอดได้นะคะใครที่การเงินตึงๆมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะใครที่งอนกันโกรธกันทะเลาะกันอยู่ง้อกันบ้างนะคะอย่างงอนกันนานนะเขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้นะคะความรักบางครั้งต้องปล่อยวางบ้างอย่ามีทิฐิต่อกันนะคะส่วนคนโสดเนี่ยอยากจะมีรักดีๆแต่บางทีก็มีความกังวลนะไม่กล้าเปิดใจนะคะสุขภาพชาววันจันทร์นะคะเรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกช่องปากช่องฟันนะคะปวดฟันนะคะเหงือกบวมนะคะนะบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกท้องลำไส้นะคะบิดท้องบิดนะมวนท้องอะไรพวกนี้ด้วยนะคะเรียกว่าก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะส่วนบทสรุปของไพ่นะคะชาววันจันทร์ได้ไพ่ Hermit นะคะ Hermit นะคะเรียกว่าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาแล้ว Hermit ช่วงนี้ชาววันจันทร์ดูเหมือนจะรักสันโดษนะอยากจะอยู่เงียบๆอยากจะคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมานะคะเรียกว่าไพ่ Hermit เป็นไพ่ของคนที่เรียกว่าสมถะอยู่ง่ายกินง่ายอะไรก็ได้นะคะมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะวันนี้ถ้ามีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะมองหาคนพูดคนคุยคนช่วยเหลือคนที่เขามีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านนะคะหรือตัวเราต้องหมั่นฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะจะทำอะไรต้องใจเย็นต้องรอบคอบนะคะบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะชาววันจันทร์นะคะวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญกับคนตายทำบุญกับโลงศพนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันจันทร์นะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข9มีเลข6มีเลข4และเลข4นะคะหรือตัวเลขจากคนตายนะคะจะให้โชคนะคะสำหรับชาววันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ ชาววันอังคารไพ่ The Sun เลยนะ The Sun นี่ดวงดีดวงเฮงดวงปังรับทรัพย์รับโชคนะคะ The Sun จะได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะนะหรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะไพ่ The Sun เนี่ยรู้จักคนเยอะรู้จักคนมากนะคะเป็นคนที่บางครั้งค่อนข้างจะกว้างขวางนะบางคนมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะทำงานเกี่ยวข้องกับแวดวงบันเทิงได้นะคะ ราชินีเหรียญนะหมุนเงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนใหญ่วันนี้รับทรัพย์รับโชคนะคะมีโชคลาภลอยเข้ามานะคะตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารนะคะหรือราชินีเหรียญบางคนอาจจะกำลังคิดวางแผนอยากจะลงทุนนะคะอยากจะทำธุรกิจนะคะเป็นของตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะหรือบางคนมีดวงของการเดินทางนะคะเดินทางแล้วจะมีโชคนะคะนะเดินทางไปในสถานที่ไกลน้ำใกล้ทะเลเดินทางไปตามหมู่เกาะนั่นเองนะคะวันนี้นะคะเรียกว่าไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะเวลาจะคลี่คลายปัญหาสิ่งต่างๆนะคะทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะเรียกว่าทุกๆอย่างจะดีขึ้นนั่นเองนะคะการงานมั่นคงดีนะคะนะใครที่ มีงานประจำอยู่แล้วส่วนใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะหรือบางคนนะคะเรียกว่า การค้าขายนี่จะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคะมีลูกค้าแบบฟุกๆเข้ามานะคะการเงินหมอฟ้ามองว่าชาววันอังคารการเงินไม่ติดขัดนะวันนี้การเงินเอาตัวรอดได้นะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวมแล้วความรักเป็นความรักที่ดีนะคะได้คู่ครองคนรักที่ดีเกื้อหนุนกันนะคะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันคืนดีกันนะคะคนที่มีคู่มีดวงของการมีสมาชิกใหม่เพิ่มนะคะมีดวงของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะส่วนคนโสดนี่เรียกว่ามีดวงของการได้พบรักนะคะเดินทางแล้วอาจจะได้พบรักนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพชาววันอังคารนะคะเรียกว่าวันนี้จะมีปัญหาในเรื่องของภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะหรือบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกสายตานะเจ็บตาแสบตาปวดตานั่นเองนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันอังคารสี่เหรียญสี่เหรียญวันนี้จะทำอะไรไพ่บอกว่ารอบคอบด้วยนะคะรอบคอบระมัดระวังจัดการวางแผนให้ดีอย่าทำอะไรผิดแบบผีผามนะคะแบบใจร้อนนะคะทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข4มีเลข9มีเลข1และเลข6นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะชาววันอังคารวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้ปล่อยปลานะคะปล่อยกุ้งหอยปูปลานะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะ ชาววันพุธไพ่ The Moon เลยนะ The Moon ช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับมีความกังวลว้าวุ่นสับสนอยู่ตลอดเวลากังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลไปก่อนล่วงหน้านั่นเองนะคะมโนเก่งนะชาววันพุธไพ่ The Moon นะมโนไปก่อนคิดไปก่อนนะคะบางเรื่องราวยังไม่เกิดขึ้นเลยนะคะแล้วบางคนอาจจะกำลังใจจดใจจ่อกับบางสิ่งบางอย่างนะคะกำลังลุ้นๆอะไรกับบางอย่างอยู่นะรวมถึงไพ่ The Moon เนี่ยบางคนกำลังอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้มีสิ่งดีๆขอให้ได้รับข่าวดีนะคะขอพรอย่างเดียวไม่ได้นะต้องลงมือทำด้วยความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้นนะคะสองไม้เท้านะคะจะทำอะไรช่วงนี้นะคะควรที่จะมีคู่หูมีที่ปรึกษามีคนพูดคนคุยนะคะหรือบางคนทำงานเข้ากะก็ได้นะไพ่ The Moon นะคะกับไม้เท้านี่ทำงานเข้ากะทำงานกลางคืนนะคะค้าขายช่วงค่ำๆช่วงมืดๆค้าขายอาหารโต้รุ่งนะคะบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับงานพิตตี้นะคะนะเด็กดิ้งนะคะอะไรพวกนี้นะคะสองไม้เท้าจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นจากโลกออนไลน์จากหนังสือหนังหาตำรับตำรานั่นเองนะคะสองไม้เท้าโอกาสดีๆกำลังจะมีเข้ามาข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ8ถ้วยนี่นอนไม่ค่อยจะหลับเลยนะคะนอนดึกๆดื่นๆนะคะทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำนะคะบางคนมีดวงของการเดินทางไกลด้วยนะคะเดินทางออกต่างจังหวัดนะคะบางคนเดินทางกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะหรือ8ถ้วยนี่บางคนเรียกว่า ยังทำงานกันแต่เช้ามืดอยู่เลยนะออกจากบ้านแต่เช้ามืดกว่าจะกลับบ้านก็ดึกๆดื่นๆกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าการงานช่วงนี้ค่อนข้างจะเครียดนะคะชาววันพุธมีความเครียดมีความกังวลอยู่นั่นเองนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วการงานมั่นคงดีนะคะการค้าการขายนะคะเรียกว่าต้องหาช่องทางใหม่ๆมองหาลู่ทางใหม่ๆนะคะให้ทันกับสถานการณ์เศรษฐกิจในช่วงนี้ด้วยนะคะบางครั้งมันอาจจะดูเงียบๆซบเซานิดนึงนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะชาววันพุธนะการเงินหมอฟ้ามองว่าชาววันพุธเอาตัวรอดได้นะในวันนี้แต่มีความกังวลว่าจะพอใช้ไหมในปลายเดือนในสิ้นเดือนกังวลว่าจะเคลียร์หนี้ได้หมดไหมนะคะกังวลไปก่อนนั่นเองนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องดีแน่นอนค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักนี้เรียกว่าน้อยๆกันนะน้อยใจกันงอนกันหึงหวงระแวงบางคู่บางคนอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะหรือบางคนอยู่บ้านเดียวกันนอนหันหลังให้กันนะอาจจะด้วยเหนื่อยกับงานหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนั่นเองนะคะทำให้เรียกว่าความรักช่วงนี้ดูห่างเหินหมางเมินกันไปนิดนึงนะคะชาววันพุธส่วนในเรื่องของคนโสดเนี่ยคนโสดหมอฟ้ามองว่ามีคนคบมีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะหรืออาจจะกำลังแอบรักแอบชอบคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วนั่นเองนะคะบางครั้งอยากจะปล่อยวางในเรื่องของความรักแต่ก็อยากจะมีรักดีๆนะชาววันพุธจริงไหมเอ่ยคอมเมนต์ไว้นิดนึงส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะชาววันพุธนะคะเรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับความดันไมเกรนนะคะระมัดระวังในเรื่องของโรคซึมเศร้าไบโพล่านะคะโรคส่วนตัวสูงนะชาววันพุธเพราะฉะนั้นอย่าเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวนะคะมองหาคนพูดคนคุยนะคะออกไปพบปะผู้คนบ้างนะคะเดี๋ยวมันจะเครียดจนเกินไปนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะเด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญบ่งบอกว่าบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะหรือเด็กถือเหรียญโอกาสดีๆกำลังจะมีเข้ามานะคะให้ใจเย็นๆนะคะนะสิ่งที่ คิดหรือว่าสิ่งที่หวังนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะขอให้ไปให้ถึงฝันค่ะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากความฝันนะคะตัวเลขจากเด็กจากกุมารตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข8มีเลข2และเลข8นะคะชาววันพุธวันนี้หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะปล่อยกุ้งหอยปูปลาสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพุธด้วยนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างนะคะ ชาววันพฤหัส5เหรียญช่วงนี้อิดโรยเลยทีเดียวนะเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะแขนขาดูเหมือนจะไม่ค่อย เรียกว่าจะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงสักเท่าไหร่นะคะระมัดระวังในเรื่องของการลื่นการหกล้มนะคะการฟกช้ำดำเขียวอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะไพ่9เหรียญนะใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะชาววันพฤหัสจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาจะได้รับข่าวดีนะคะหรือใครที่ทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ9เหรียญอาจจะมีในเรื่องของผลผลิตรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ The Star นะคะนะบางคนอาจจะกำลังคิดวางแผนอยากจะลงทุนอยากจะทำไร่ทำสวนอยากจะขุดบ่อเลี้ยงปลาอยากจะทำฟาร์มเลี้ยงกุ้งนะคะก็เรียกว่า The Star เนี่ยทำงานเกี่ยวข้องกับพวกงานเฟอร์นิเจอร์หรือว่าทำงานอยู่กับบ้านนั่นเองนะคะการงานนะคะ The Star เนี่ยหมายถึงรู้จักคนเยอะนะ The Star บางคนเกี่ยวข้องกับแวดวงบันเทิงนะคะเรียกว่าการงานใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะอาจจะมีบ้างเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆนะคะเรียกว่าบนไปทำไปก็แล้วกันเนาะในเรื่องของงานประจำนะคะส่วนใครที่ค้าขายการค้าการขายช่วงนี้บางทีมันดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะเนาะก็เรียกว่าต้องดูในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจด้วยก็แล้วกันนะคะหรือใครบางคนที่ทำงานอยู่กับบ้านนะคะนะมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็เรียกว่าจะโชคดีหน่อยนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าชาววันพฤหัสการเงินหมอฟ้ามองว่าหมุนเงินได้หมุนเงินเก่งนะเอาตัวรอดได้นะคะนะเรียกว่าการเงินมันอาจจะดูตึงๆมือไปบ้างนะคะแต่ก็จะมีเงินเข้ามาให้หมุนหรือชาววันพฤหัสวันนี้การเงินอาจจะหมดไปกับการซื้อข้าวของเข้าบ้านใหม่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ตกแต่งบ้านใหม่ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยใหม่บางคนหมดไปกับเรียกว่าความสวยความงามการทำศัลยกรรมนั่นเองนะคะเรียกว่าการเงินเอาตัวรอดได้นะคะรวมถึงถ้าในเรื่องของความรักช่วงนี้เงียบเหงาหงอยเหงาจังเลยนะคะเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะมีคู่ก็เหมือนอยู่คนเดียวนะคะชาววันพฤหัสความรักมันค่อนข้างจะดูห่างเหินหมางเมินกันนะเหมือนต่างคนต่างอยู่นะหรือว่าบางคนบางคู่อยู่ห่างไกลกันนั่นเองนะคะส่วนคนโสดนะคะวันนี้หมอฟ้ามองว่าโสดสนิทนะคะนะเรียกว่าโลกส่วนตัวสูงด้วยนะ The Star ชอบเก็บตัวเงียบไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะ5เหรียญบอกไปแล้วนะคะ The Star นี้จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกน่องนะแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะบางคนเป็นตะคริวเป็นเหน็บชาด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะคะ10ถ้วยนะ10ถ้วยอย่ามัวแต่เรียกว่า10ถ้วยนี่จะได้รับข่าวดีนะคะนะ10ถ้วยหมายถึงครอบครัวคนรักนะคะเรียกว่าอย่ามัวแต่เก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวนะคะนะออกไปพบปะผู้คนไปเจอผู้คนนะคะไปเจอครอบครัวไปพบคุณพ่อคุณแม่ไปขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะวันนี้เรียกว่าพรจากคุณพ่อคุณแม่เป็นพรที่ประเสริฐที่สุดนั่นเองนะคะ10ถ้วยยังมีอะไรดีๆที่รอเราอยู่นะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งเราต้องสร้างพลังบวกสร้างกำลังใจที่ดีให้กับตัวเองนะคะอย่ามัวแต่ท้อแท้กับปัญหากับสิ่งต่างๆนะคะยิ่งคิดยิ่งทุกข์สุขภาพจิตตกสุขภาพร่างกายย่ำแย่เพราะฉะนั้นเราคิดได้แต่ต้องคิดในเชิงบวกในเชิงสร้างสรรค์นะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ เรียกว่า ตัวเลขนำโชคจากตัวเลขจากความฝันหรือบ้านเลขที่นะตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข0มีเลข5มีเลข9และเลข7นะคะชาววันพฤหัสวันนี้หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนพิการคนยากไร้นะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองหรือลุกขึ้นมาจัดแต่งบ้านใหม่นะจัดแต่งบ้านปัดกวาดหน้าบ้านหน้ากิจการร้านค้าจะเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคด้วยนะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์คิงดาบเลยนะคิงดาบเป็นไพ่ของเรียกว่าความรับผิดชอบสูงนะคะคิงดาบนี้เรียกว่าบุกลุยสู้ต้องอดทนต้องฝ่าฟันนะคะเรียกว่าเป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักหน้าที่นะคะเป็นคนที่ไม่ยอมใครเหมือนกันนะ Chariot นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะมีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศบางคนเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะหรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับงานเดินทางงานสื่อสารนะคะงานโลจิสติกนั่นเองนะคะนะงานที่เกี่ยวข้องกับรถยวดยานพาหนะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ10เหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะคะดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์ผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญเกิดขึ้นหรือจะมีในเรื่องของการพูดคุยข้อตกลงสิ่งต่างๆการเซ็นสัญญาการต่อสัญญานั่นเองนะคะใครที่รอคอยในเรื่องของเอกสารวีซ่านะคะเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะการงานมั่นคงดีนะคะการค้าการขายยังมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะการเงินนะคะเรียกว่าชาววันศุกร์การเงินนี่หาเก่งนะคะหาเก่งใช้เก่งการเงินเอาตัวรอดได้นะรวมถึงไพ่10เหรียญบางคนอาจจะกำลังอยากจะได้บ้านอยากจะได้รถยวดยานพาหนะนะคะใครที่อยากจะได้บ้านอาจจะต้องมีในเรื่องของ การซื้อร่วมการกู้ร่วมนะคะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะหรือถ้าในรถก็อาจจะต้องมีคนค้ำประกันนะคะแต่10เหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะจะเกี่ยวข้องกับอสังหานะคะบ้านที่อยู่ที่อาศัยการเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนนะคะเป็นพ่อค้าคนกลางนะคะ10เหรียญจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะเอาใจใส่ดูแลกันดีหรืออาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกันมากขึ้นนั่นเองนะคะส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะหรืออาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักนำพารักดีๆมาให้ค่ะสุขภาพชาววันศุกร์นะคะเรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะบางคนเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์1เหรียญ1เหรียญนี่ดวงดีดวงเฮงดวงปังจะได้รับข่าวดีนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามามีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้มีโชคลาภลอยเข้ามานะคะหรืออาจจะได้รับของขวัญของฝากของมีค่าจากคู่ครองจากคนรักนั่นเองนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข0มีเลข1มีเลข7นะคะและเลข0นะคะสำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ ชาววันเสาร์ไพ่พระสังฆราชนะไพ่พระสังฆราชนะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมให้กับตัวเองนะคะไพ่พระสังฆราชบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรืออาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างนั่นเองนะคะบางคนนะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นนะคะ คิงไม้เท้าการงานมั่นคงดีนะคะ เรียกว่าบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะ บางคนนี่เรียกว่าหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านเลยนะ คิงไม้เท้าความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงนะคะ หรือวันนี้อาจจะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยการติดต่อการเจรจานะคะ ข้อตกลงสิ่งต่างๆนะคะ การเซ็นสัญญาการต่อสัญญานั่นเองนะคะรวมถึงนะคะ Magician เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับภาษาการเรียนรู้นะคะนะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ Magician นี่ปรับเปลี่ยนตัวเองได้เก่ง เรียนรู้ได้ไวนะคะ มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจานะคะ เรียกว่าบางคนเป็นนักวิชาการ นักพูด นักบรรยายนะคะหรือว่าบางคนเป็นหมอดูก็ได้ด้วยนะ เรียกว่ามีเซนส์มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่เรียกว่าชาววันเสาร์หาเงินเก่งนะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีนะคะ เรียกว่าบางครั้งรายได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะ หรือใครบางคนการเงินวันนี้อาจจะหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะ ได้คู่ครองคนรักที่ดีค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่า มีดวงของการได้พบรักนะ อาจจะได้พบรักกับคนที่อายุมากกว่านะคะ หรือว่าบางคนอยู่ในช่วงของการศึกษาคบหาดูใจกันนะคะ สุขภาพชาววันเสาร์นะคะ มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบท้องลำไส้กินทานอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์8เหรียญ8เหรียญนี้ต้องหมั่นฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาความรู้ความสามารถฝีมือของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ8เหรียญยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดี ขยันมากได้เงินมาก ขยันน้อยได้เงินน้อยนะคะ รวมถึงใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากหมอดู ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ หรือตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข8มีเลข5 มีเลข1 และเลข1นะคะ ชาววันเสาร์หมอฟ้าแนะนำว่าวันนี้ให้หมั่นสวดมนต์นะคะนะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะนะ หรือว่านั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะคะ หรือบางคนนะคะ เรียกว่าอาจจะไปขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ